เพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ช่องรถมือสองขออนุญาตรีวิวรถหนึ่งคันที่ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และก็ประหยัดน้ำมัน ปัญหาจุกจิกน้อยมากครับ เป็นรถสภาพป้ายแดงมือเดียวครับ Mitsubishi Mirage 1.2 ตัว GLX ครับ สวยๆ ลงตัวสีบรอนซ์เลย ได้ปี 13 เพื่อนๆ ไมล์น้อยๆครับ คันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับในเรื่องของสมรรถนะเครื่องครับ ค่อนข้างที่ดึงตัวออกตัวค่อนข้างดี ปราดเปรียวคล่องตัวจอดที่ไหนง่ายๆครับ เป็นรถที่บอดี้ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่เวลานั่งภายในนี่กว้างขวางครับ ใครสนใจรถจอดอยู่บางบอนครับ เปิดราคา 179,000 บาทครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ที่อื่นท่านอาจจะเครดิตไม่ค่อยดีครับ ออกที่ไหนไม่ได้ เดี๋ยวมาดูที่นี่ครับ ที่นี่ช่วยดันให้จบได้ง่ายๆครับ เอาที่ว่าเราช่วยเต็มที่แล้วกันนะครับ เพื่อที่ให้ท่านได้สามารถมีรถไปใช้ประกอบอาชีพ เอาไปใช้งานกันนะครับ คันนี้มีลาดราคาแสนกว่า น่าสนใจ ใครอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ จองกันเข้ามาได้ครับ ออกง่ายๆที่นี่เลย มีบริการจัดส่งรถให้อีกด้วย ใครสนใจโทรมาครับ 088 584 5375 ครับ อย่ารอช้าครับ กับการตัดสินใจรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา และสภาพป้ายแดงแบบนี้ขับดีมากๆครับ